โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้แล้วก็กลับกันมากับรายการ Minecraft Challenge กันแล้วนะคะ ซึ่ง Minecraft Challenge ของเราคือแบบห่างหายกันไปนานหลายเดือนมากๆเลย วันนี้กลับมาทำกันแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มก็ได้คิดหัวข้อออกแล้วนะคะ นั่นก็คือการตามหาเพชรนะคะ แต่ว่าห้ามเจอ axolotl เนี่ย axolotl มันก็ไม่ได้เจอง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ว่า axolotl เนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แล้วก็อาจจะอยู่ในถ้ำก็เป็นได้ งั้นก็แปลว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเจอทั้งเพชรแล้วก็จะเจอทั้ง axolotl นะคะ โอเคเดี๋ยวบุ๋มขอหาเลือกที่ลงก่อน แต่ก่อนจะไปขอตัดไม้ไว้สักนิดนึง เอาไว้ทำพวกท็อตพวกโต๊ะ craft นะคะ ก็เหตุผลที่เห็นบุ๋มเตรียมของเตรียมอะไรมานี่ก็เพราะว่ากลัวแบบจะหาของนานอะไรอย่างนี้นะ กลัวคลิปมันจะล่าช้าก็เลยขอเตรียมมาสักนิดนึง ไหนๆก็กลับมาทั้งทีนะคะ ภารกิจของเราคือห้ามเจอน้อง axolotl อืม ก็ในครั้งหน้าทุกคนอยากให้บุ๋มทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะคะ ตอนนี้ พวกอันนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะไปลงถ้ำมันก็ต้องแบบมีแสงสว่างสักนิดนึง แปลมาหมดเลยแล้วกัน บุ๋มก็จะถือท็อตเยอะๆนี่นะคะมาในถ้ำนี้สิ้นสุดหรือยังหาทางลงก่อน ถ้าไม่มีเราต้องขุดลงไปเองนะคะ โอเค ไปหาทั้งเพชรแล้วก็หาทั้ง axolotl กัน แล้วก็ไปลองพิสูจน์กันดูค่ะว่าเพชรมันหาง่ายได้ที่ ว าย ห้า จริงหรือเปล่า อันนี้บุ๋มไม่รู้นะ บุ๋มเห็นแบบว่าเขาล่ำลือกันอะไรอย่างนี้ อุ้ยตาย โอ้โห ลงมาเจอถ้ำที่มีน้ำ จะเจอน้อง axolotl ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเจอนี่จบเลยนะยังไม่เจอเพชรเลย ขอวิ่งดูสักหน่อยว่ามันมีที่เชื่อมไปถ้ำใหญ่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า เพราะว่าถ้ำใหญ่มันทำให้เราลุ้นเจอพวกเพชรพวกอะไรมากกว่า ขอเก็บเหล็กสักนิดนึง มันล่อใจเกินไปอ่ะทุกคน อุ้ยตาย อือหือ มาอยู่ได้ยินเสียงมาจากทางไหน อืม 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 เรียบร้อย ขอเก็บเหล็กก่อนจ้า วันนี้ขอแค่เจอเพชรนะคะ ถ้าเจอเพชรเฉยๆมันง่ายไป บุ๋มขอเจอเพชรสัก ห้าก้อนแล้วกัน อืม <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้มีเหมือนเป็นซอกซอนให้เดินลงไปได้ ไปเลยแล้วกัน มา อืม อือหือ ลืมกินอาหารอีก จะตายไหมเนี่ยเรา มันออกแนวแนวน่ากลัวอยู่นะ <laughs> ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่ วาย ห้า เรียบร้อย มา มาลองดูกันว่าจะเจอเพชรหรือเปล่า ขอเพชรห้าก้อนนะคะ แต่เอาจริงๆนะ ถ้ามันไม่เจอถ้ำใหญ่บุ๋มก็แทบจะไม่แบบเจอ axolotl แน่นอนอยู่แล้วอะโอ้โห เจอ เจอทอง อุ้ย เจอถ้ำน้ำ Oh my god แบบนี้ มาไม่เจอสิ่งที่เราคิดไว้ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้โห ถ้ำน้ำ ถ้ำน้ำลึกด้วย ขึ้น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  โอ้ เกือบตายนะเนี่ย เป็นแบบนี้ ดูซิมีเพชรไหม โอเค ไม่มี ไม่เป็นไร ว้าว มีพวกหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปไปไปโอ้โห skeleton เพียบเลย บุ๋มว่าบุ๋มคงไม่ได้ตายเพราะว่าไอ้นี่หรอก บุ๋มจะตายเพราะพวก skeleton พวกอะไรพวกนี้มากกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราทำโต๊ะ craft กันสักนิดสักหน่อยดีกว่า จะได้ทำชุดเกราะด้วยนะคะ จะได้เผาเหล็กด้วย ก็เดี๋ยวทำเตาเผา เดี๋ยวขอเผาเหล็กไว้นะคะ โอ้โห แล้วแบบถ่านหินมีแค่เดียวอ่ะ <laughs> โอ้โห บุ๋มนี่ไม่รู้จักเก็บมาเลย ตรงนี้เราอยู่ที่ วาย เจ็ด อืม ไม่แน่หรอกบุ๋มขุดรอเหล็กอีกสักพักนึงค่อยขึ้นไป เจอเพชรสักหน่อยดีไหมเนี่ย โอเค ยังไม่เจอ งั้นก็เอาไว้ก่อน เพราะว่า <laughs> ขอไปดูของก่อน เดี๋ยวบางคนอาจจะแบบ อุ้ยถ้าพี่ขุดแบบนี้พี่ก็ไม่เจอหรอก เราต้องทำอะไรที่มันท้าทายกว่านี้ อ่ะ ทำหมวกทำอะไรไว้รอ บุ๋มขอแค่มีหมวกกับมีชุดก็พอนะคะ ชุดมันต้องใช้กี่อันอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อู้ แปดอันไม่พออ่ะ มันมีแค่เจ็ดอัน เจ็ดอันก็เอาไว้ทำกางเกงได้พอดีนะคะ เยี่ยมเฮ้ยตรงนั้นมีอีกอันนึง เฮ้ย เราอยากได้เสื้อมากกว่ากางเกง เดี๋ยวลองไปดูหน่อย ค่อยๆ ขุดลัดล้อขึ้นไป กลัวพวกไอ้นั่นจะมองเห็นมาก ใช้ไม้นี่นะคะ เผาไป อีกแค่ห้าก้อนเท่านั้น วิปลาหมึกเรืองแสงเกิดด้วย สวยงามมากเลยอะต้องบอกก่อนนะคะว่าบุ๋มค่อนข้างชอบมากๆเลยกับปลาหมึกเรืองแสงทุกคนดูสิ โอ้โห มันทำให้แบบใต้น้ำดูมีสีสันมากขึ้น แต่ก่อนอื่นเก็บเหล็กไปเยอะก่อน ไม่รู้ว่าเก็บไปทำอะไร แต่เก็บไปก่อนเพื่อความสบายใจ เสื้อก่อนเลย อ่า ได้เสื้อเรียบร้อย ต่อไปขออีกสามอันเพื่อเอาไว้ทำที่ขุด เพราะว่าที่ขุดอาจจะต้องพังเร็วๆนี้ อืม แล้วก็ทำสติ๊กไว้รอ อีกแค่อันเดียวเท่านั้น โอเค เรียบร้อย อืม ได้ที่ขุดสำรองมาแล้ว ไปค่ะ ขึ้นกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าบุ๋มเล่นไม่แฟร์ มา มันจะได้มีความตื่นเต้นเร้าใจเพิ่มขึ้น โอเค เอ้า พวก skeleton หายไปหมดแล้ว ว้าว แต่ว่าก็มี creeper อยู่ อ่ะ เก็บอันนี้สักหน่อย อันนี้ขาดแคลนมากเลย ขอถ่านหินหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ เพชรของเราจะเจอง่ายไหมล่ะเนี่ย เอาจริงๆนี้บุ๋มรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์เจอ axolotl เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราเริ่มอยู่ในถ้ำที่มันลึกขึ้น ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่ประมาณ วาย เก้า โอ้โห นี่มันห้องโถงอะไรเวอร์วัง อลังการล้านแปดมากค่ะทุกคน โอ้โห คิดไม่ผิดเลยที่ลง Data Pack ของไอ้ไอ้นั่นมา Data Pack อัปเดตถ้ำใหม่นะคะ ข้างหน้าเราอ่ะไม่มีอะไรโอ้ย skeleton นี่ก็ยิงจังเลย ขอวิ่งหน่อย เราหาเพชรอยู่นะเนี่ยรู้ไหม ฮัลโหล โอเค โอเค ไม่เจอเพชร เจอตัวนี้แทน อ่า ลงมาข้างล่างแบบนี้ อ่ะ เจอ lapis ค่ะ เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเจอ lapis ให้เดินไปทางบวก ไม่ขุดขึ้นก็ขุดลงอะไรสักอย่างบุ๋มจำไม่ได้แล้วอะลองขุดดูสักนิดสักหน่อยก็ไม่เสียหาย อ่ะ มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ ฮัลโหล หาเพชรจ้า อือหือ เราลงลึกไปเรื่อยๆ แต่ว่าลงมาขนาดนี้ก็ มันไม่น่าจะเจออะทุกคน <laughs> มันแบบเอาจริงเพชรมันก็หายากอยู่นะกับการหาในไบโอมถ้ำใหญ่ๆเนี่ย บุ๋มรู้อะไรอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือบุ๋มมี shader ตัวหนึ่งที่ดีมากๆ ตัวนี้มันช่วยให้เรามองเห็นแร่แล้วมันจะเรืองแสงนะคะทุกคนก็ออกแนวโกงนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็น shader ที่ดีตัวหนึ่งเลย เห็นไหมเรามองเห็นแสงในระยะไกลแล้วก็จะช่วยหาให้เร็วขึ้น อืม ตรงนี้มี lapis ยังไม่เจอทั้ง axolotl โอ้ตรงนี้มีถ้ำใหญ่ลึก เยี่ยม ตรงนี้มีอะไรไหมคะ โห ข้างล่างเหมือนจะเป็นถ้ำอีก ขอมองหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเจอมันก็ดีนะ เพชรมันไม่ได้หาง่ายๆนะเนี่ย <laughs> เอาจริงปกติบุ๋มหาเพชรเจอง่ายกว่านี้เยอะ ไหนลองดู ว้าว ยังคงไม่เจอ นี่ขนาดลงมาขนาดนี้แล้วอะ อะไรมันจะเวอร์วังอลังการล้านแปดขนาดนี้ ตรงนี้มีเหล็ก อ่ะ เก็บเหล็กไปสักหน่อย โอ้โห โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรไหม axolotl สีเหลือง แล้วมันจะยังไง มันก็จบนะสิคะทุกคนบุ๋มแพ้แล้วอะ challenge รอบนี้ ก็รอบหน้าทุกคนลองตั้งกันมาดูนะคะ อู้นี่ไง เพชรอยู่ตรงนี้เยอะแยะ ทำไมมองไม่เห็น ไปเห็น axolotl สีเหลือง โอ้ my god เสียดายมากเลยอะทุกคน เกือบจะชนะแล้วเชียว อืม เพชรมาอยู่ตรงนี้ เพชรมาอยู่ตรงนี้ axolotl ไปอยู่ตรงนั้นทำไม อืมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะสำหรับ challenge ของเรา ก็ในครั้งหน้าอยากให้ทำ challenge เกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ วู้